สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็ จะพามาดูนะคะวิธีล้างหัวไชเท้านะคะอันนี้การล้างข้างนอกแล้วนะคะแต่ว่า มันยังไม่สะอาดนะ ไอ้ตามซอกตามอะไรแบบนี้ค่ะเดี๋ยว จะพามาดูวิธีล้างนะคะ นี่ค่ะเตรียมสิ่งนี้นะคะ หรือจะเป็นแปรงก็ได้นะเพื่อนแปรงที่เราไม่ใช้แล้วแปรงฟันน่ะนะคะ แต่ว่าการอันนี้มันเป็นน่าจะเป็นพวก อ่าอะไรอะใย อะไรสักอย่างนะจะเป็นมะพร้าวหรือว่าตาลปาล์มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย นี่เนาะ ก็ ล้างล้าง นี่ค่ะ เพื่อนเพื่อน อาจจะเปลืองน้ำหน่อยเนาะ ฝนตกทุกวันนะคะ นี่นะคะเริ่มขาวๆแล้ว โอเคนี่ค่ะ ขาวจั๊วเลย ตัดตัดออกนี่เดี๋ยวเอาตากนะคะ นี้ก็ได้เนาะ ไม่เปลือง อยู่ดี <laughs> เปิดอยู่ดีนะเพื่อน ถ้ากระมังเล็ก ผิวเขาก็ไม่ถลอกนะ มันมันไม่ได้แข็งนะมันนิ่มอยู่ค่ะ ซอกซอนเหมือนแปรงแปรงสีฟันเราอะค่ะ นี่ขาวๆประมาณนี้ก็โอเค นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขาวจั๊วหน้าเจี๊ยเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นวิธีล้างหัวไชเท้า โอเคค่ะ